ตัดไม่ขาดฮอเก MARTIN หวังว่าจะได้แข่งให้กับ DUCATI อีกครั้ง
สวัสดีครับ MotoGP นะครับเรียกได้ว่าตัดไม่ขาดซะจริงๆนะฮะถึงแม้ว่าตัวเองนั้นจะไปอยู่กับทีมอื่นแล้วแต่ใจก็ยังห่วงหาอยู่นะครับสำหรับฮอเก MARTIN แชมป์โลก MotoGP ปี 2024 ของเรานะครับ เขาพูดในงาน Campioni in Festa นะพูดประมาณว่าถ้าเกิดมีความเป็นไปได้หรือว่ามีโอกาสเนี่ยเขาเองเนี่ยก็อยากจะกลับไปที่ DUCATI อีกครั้งหนึ่งตัดกันไม่ขาดจริงๆนะสำหรับฮอเก MARTIN เนี่ยไม่รู้มีอะไรฝังใจกับ DUCATI หรือว่ายังไงฮะใครๆก็อยากไปอยู่กับทีมโรงงาน DUCATI
ก็สำหรับงาน Campioni in Festa เนี่ยก็จัดขึ้นให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในกีฬานะครับแล้วก็ชื่นชอบ DUCATI ด้วยซึ่งแน่นอนฮะเขาจัดขึ้นให้กับผู้คนในท้องถิ่นก็หลังจากที่ MARTIN เองเนี่ยได้ผิดหวังช้ำชอกใจมานะจากการไม่ได้นั่งเก้าอี้โรงงาน DUCATI นั่นเองนะครับซึ่งภายในงานนี้เนี่ย MARTIN เองก็ได้มีการพูดเปิดใจเหมือนกันMARTIN เขาก็ย้อนไปพูดถึงเมื่อก่อนนะครับเขาก็บอกว่าต้องขอขอบคุณ DUCATI มากที่มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเขาและก็ให้อะไรกับเขามากมายเลยอย่างเช่นให้โอกาสที่ให้เขาเนี่ยได้ไป MotoGP และตอนที่เขามาใน MotoGP แล้วเนี่ยมาถึง Desmosedici เนี่ยมันก็ไม่ใช่โปรเจกต์ที่ง่ายเลยนะสำหรับตัวเขาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งทางด้าน DUCATI และตัวเขาเองเนี่ยต่างก็มั่นใจในตัวเอง และก็ให้โอกาสเขาต่อสู้เพื่อชิงแชมป์โลกจนถึงวินาทีสุดท้ายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จบลงแบบนี้ตัวเขาเองก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ ซึ่งแน่นอนครับการที่ฮอเก MARTIN นั้นสามารถพูดในงาน Campioni in Festa ได้เนี่ยก็เนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับ DUCATI จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นั่นเองนะฮะขณะที่ MARTIN เองเนี่ยยังพูดทิ้งท้ายนะครับเขาบอกว่าต้องขอขอบคุณ DUCATI สำหรับเรื่องนี้มากและบางทีในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้พบกันอีกครั้งซึ่งฮอเก MARTIN พูดมาแบบนี้นะครับผมก็เคยพูดไปหลายหนแล้วนะในคลิปว่า MARTIN เนี่ยลึกๆแล้วในใจเขาเนี่ยผมว่าเขาก็ยังตัดไม่ขาดหรอกกับ DUCATI ซึ่งแน่นอนมันมีความเป็นไปได้ไหมที่ในอนาคตเนี่ยทางด้านของ MARTIN เองเนี่ยจะได้กลับมาร่วมงานกับ DUCATI อีกครั้งหนึ่งผมก็คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันมันอยู่ที่เวลาครับซึ่งช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของ MARTIN ก็ได้ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาของมาร์ค มาร์เกซให้มาอยู่ที่ทีมโรงงาน DUCATI ก่อนปีหน้าเนี่ยก็ให้ MARTIN เนี่ยได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ APRILIA ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโครงสร้างภายในรวมไปถึงสมรรถนะของรถแข่ง APRILIA นั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้ต้องบอกว่า MARTIN เองเนี่ยอายุประมาณ 26 ปีนะฮะไม่แน่นะอีก 2 ปีอ่ะก็ 27 28 29 เขาอาจจะกลับมาที่ DUCATI อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกฎการแข่งขันของ MotoGP เนี่ยในเรื่องของแชสซีตัวรถรวมไปถึงเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วบางทีเนี่ย DUCATI อาจจะต้องการตัวของฮอเก MARTIN ณตอนนั้นก็เป็นไปได้ ในขณะที่ปีหน้า 2025 นี้นะครับตัวของ MARTIN เองเนี่ยก็จะไปอยู่กับทีม APRILIA ซึ่ง MARTIN เขาก็บอกว่าในการที่ไปอยู่กับ APRILIA เนี่ยมันก็มีงานที่จะต้องทำอีกมากนะเพื่อที่จะลดช่องว่างระหว่าง APRILIA กับ DUCATI ลง ซึ่ง MARTIN เขาบอกว่าในการที่เขาย้ายมาอยู่กับ APRILIA เนี่ยแน่นอนมันเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เป็นแบรนด์ผู้นำซึ่งนั่นแหละมันทำให้ช่วยกระตุ้นความกระตือรือร้นในตัวเขานะครับเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเขามากกว่าในปัจจุบัน MARTIN เองเนี่ยแหมเริ่มจะใช้คำพูดอยู่เป็นเหมือนกับมาร์ค มาร์เกซแล้วนะ และการย้ายมาอยู่ที่ APRILIA นะครับ MARTIN เขาบอกว่าเราก็ต้องเริ่มต้นนะตรงไหนล่ะและเราก็ต้องพยายามปรับปรุงทุกๆวันให้มันดีซึ่งเราก็รู้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแต่บางทีเนี่ยในการเริ่มต้นมันอาจจะเริ่มได้ดีมากก็ได้ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นได้ไม่ดีนักแต่เราก็จะต้องปรับปรุงและก็ต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตัวเขาเองก็คิดว่ามันก็อาจจะดีมากก็ได้ซึ่ง MARTIN เองเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นการท้าทายครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวเขาเหมือนกันนะที่มันรออยู่ข้างหน้าแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากและก็ไม่ง่ายเลยที่จะเปลี่ยนให้รถคันนึงเนี่ยกลับกลายมาเป็นชัยชนะในตอนนี้ให้ได้การพูดของ MARTIN นะครับก็ถูกเหมือนกันนะการที่เราย้ายจากค่ายหนึ่งไปอีกค่ายหนึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ารถค่ายนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นความท้าทายอันยิ่งใหญ่นะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะฮะที่จะทำให้รถคันหนึ่งนั้นสามารถเป็นแชมป์ได้อีก คล้ายๆกับมาร์ค มาร์เกซเนี่ยที่ออกจาก Honda ไปแล้วก็ไปอยู่กับเกรซินี่เนี่ยแน่นอนความกดดันตอนแรกๆอ่ะมีมากๆเลยสำหรับมาร์ค มาร์เกซ MARTIN ก็เช่นเดียวกันฮะแต่พอมันปรับจูนปรับอะไรได้แล้วเนี่ยโอเคมันก็เริ่มสบายใจและมาร์ค มาร์เกซเองเนี่ยก็สามารถคว้าชัยชนะได้ ก็เหมือนกับ MARTIN ครับอารมณ์คล้ายๆกับมาร์ค มาร์เกซแต่ถ้าเกิดนะฮะ MARTIN เองเนี่ยสามารถทำให้ APRILIA เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ MotoGP ได้แล้วก็แน่นอนครับ DUCATI เรื่องใหญ่เลยฮะงานเข้าครั้งยิ่งใหญ่เลยเพราะในการแข่งขันในปี 2024 ปีนี้นะครับต้องบอกว่า APRILIA เนี่ยในเรื่องของความเร็วผมดูแล้วก็ไม่ได้เป็นรอง DUCATI สักเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีจังหวะที่มันขาดขาดเกินๆบ้างสำหรับ APRILIA และนี่ก็เป็นการพูดเปิดใจนะครับของฮอเก MARTIN นะในงาน Campioni in Festa นะฮะซึ่งแน่นอนครับเขาก็พูดถึง DUCATI ก็พูดได้ดีเหมือนกันแล้วก็พูดถึง APRILIA ก็พูดได้ดีเหมือนกันซึ่งความท้าทายอันยิ่งใหญ่ของ MARTIN เองเนี่ยก็อยู่ที่ปีหน้านั่นเองนะที่จะสามารถพา APRILIA เนี่ยไปถึงจุดสูงสุดได้หรือไม่ก็ต้องรอดูนะว่าทางด้าน MARTIN นั้นจะทำได้หรือเปล่า แต่ในใจลึกๆของ MARTIN แล้วตามที่ผมดูนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่า MARTIN เองเนี่ยก็ยังหวนคิดถึง DUCATI อยู่ซึ่ง MARTIN เขาก็พูดมาเหมือนกันนะฮะภายในงานเขาบอกว่าก็ไม่แน่นะเขาอาจจะกลับไปสู่ DUCATI อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวของ MotoGP นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ